สวัสดีครับ ผมเหินห้างครับ วันนี้มาแอวหาป่อครับ คือว่านานๆจะมาแอวหาแกเห็นเตี้ยนะครับ ถ้าฝนกับลูกจะตกครับเนาะ ครับบรรยากาศ ดักหูเย็นใจครับฝนก็จะตกนะครับ
ฝนก็เริ่มตกแล้วเลย
เพราะว่าพ่อผมนี่เป็นคนที่ว่าถ้าลูกบ่าวไม่เอาหานี่จะเตรียมกับข้าวไว้ให้ลูก หัวแม่มือแดงแน่นอนครับวันนี้นะครับ อ๋อแกตั้งหม้อพอดีครับควันกุ้มนะครับเดี๋ยวไปถามว่าแกทำเมนูอย่างครับเนาะ ครับอ๋อ ป้าดหม้อใหญ่ นี่ครับ <laughs> ไปครับสวัสดีครับนี่ครับพ่อผม
เอา อ๋อสวัสดีสวัสดี
<laughs> นี่
โอ้
โอ้เนี่ยผู้ลูก
ไปจะได้มาจะได้ลงนี่
อ๋อลูกบ้านมาครับ
โอ้ลูกบ้านมาป่าโตมา
ครับ หัวเออครับ
หลายหลายคนก็มากันกี่คนเนี่ย
โอ้สองสามคนนะครับ
สองสามคน
ครับพอดีง่อมเนาะแมวอ่ะป้า
โอ้จะตั้งตัวแล้ว
เออนะ
อ่าตัวอัน
พอเนี่ยกับข้าวหน่อยครับมันนี่ป้าคนกุ้ม
เฮ้ยขอโทษก็เออ ก็ตั้งหม้อข้าวหมานี่หมามาได้กินข้าวตั้งหมดเดียว
พอป้า เออ ตั้งหม้อข้าวหมาครับ ครับเนาะเออเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวครับเนาะเดี๋ยวผม ปรึกษาเรื่องเมนูปอผมกำครับเนาะ ครับครับเดี๋ยวถ้า
เออเดี๋ยวอันเออเรื่องไม่รู้เดี๋ยวโอ้พ่อมีป่าห้าเด็ดนั่นว่ะ
โอ้ป่าห้า
เออป่าห้าบ้านหนองเสาป่าเดี๋ยวเราสุดยอดเลย
อ๋อครับ
เออ
เนาะครับโอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวอัน
แนวแนวแนวหัวไม่มือแดงผมมีก็ครับ
เมนู โอ้มัน
มันสินก็มัน
วันนี้มันจะเป็นวันศีลก็ว่าวันพระวันอย่างนี้ฮะ
เออ ฮะ
เดี๋ยวต้องโทรถามพอตั้งนั้น นี่กำหนดตั้งเขียงจิ้นกำหนดเป็นจะวันอย่างแต่
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโตบัดบัดนั้นตั้งรักเนี่ยมาพร้อมกับฝน
โอ้ครับครับครับพ่อเนาะเดี๋ยว
ก็เลยตั้งเข้าหม้อเข้าหมาพอดี
โอ้เออโมเข้ามา
หม้อเข้าหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวว่ากันครับครับเดี๋ยวผม
เออเออ
เออครับเป็นช็อตๆไปครับเนาะ
เออเออ
ครับครับครับ
เออ